แต่ก้อนกี้ได้มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งโยแขมฟังแม่นำของหมู่บ้านแห่งนี้แม่นเป็นท่าเหือและที่สําคัญในเต่ละมือได้มีเหือสะเผาอขนทรงสินค้าไปมาโยบวกาดในเต่ละวันซึ่งว่าแม่นำแห่งนั้นแม่นอยู่ระวางส่องฝากฟังของแม่นำของ ในสมัยมูหานยู่หมาเมือหนึ่งใดหมีเหงาสเผา,าจากทิศตาเวินออกมาจอด่ายสินค้าตามเคยภายหลังจากที่ไายสินน้าหมดแล้วนายสเผาก็ได้ขึ้นฟังเพื่อเที่ยวสมมมบ้านที่ติดกับแม่น้ำของแห่งนี้และนายสเผาก็ยังได้ซองหาสินน้า กับคืนเมือนำอีกนายสเพาได้ย่างเที่ยวสมมูบ้านไปเรื่อยๆพอไปฮอดบริเวณส่วนท่าเหือแขมแม่นำของนายสเพาเละข,ขุนทับไซได้ไปพบกับสวงพ่อเมียรพร้อมกับลูกสายน้อยคนหนึ่งซึ่งลูกสายน้อยของสวงพ่อเมียนั้นมีหุบห้างหน้าตาดีจบงาม พวกเข้าสาบขนพ่อแม่ลูกได้เฮ็ดเวียกอยู่ในสวนย่างขยันขันแข็งพอเมื่อนายสเสผาและคนทับใจของเลาวได้เห็นเท้าน้อยพวกเขาก็เกิดความรู้สึกหักและอิดูดตนสงสารดังนั้นนายสเสผาจึงได้ขอเอาเท้าน้อยนำพ่อแม่ของเลาวเพื่อนำเอาไปเป็นลูกเลี้ยง เมื่อส่องพ่อเมียได้ยินแนวนั้นจึงพากันคิดไปว่าถ้าลูกสายของพวกเขาอยู่กับพวกเขาก็จะมีแต่ทุกข์ยากลำบากเมื่อเป็นเช่นนั้นควรที่จะให้ลูกสายของพวกเขาไปเพื่อเห็นวิสาความหูจึงจะได้เป็นคนเสลียวสลาด หรืออาจจะเปลี่ยนเสรษฐีในภายภาคหน้าก็ได้ดังนั้นพวกเข้าหังทรงพวกเมียจึงได้ยอมยกลูกสายให้กับนายสเผาไปด้วยความปัาถนาดีของพ่อแม่เทองแม่นว่าพ่อแม่นั้นสุดแสนจะหักและอาลัยหาแต่พวกเขาก็ต้องยอมยกลูกสายให้ไปกับนายสเผา เพื่อความกล้าวหน้าคองลูกในคืนนั้นหังซ่องพ่อเมียได้ช่วยกันอบห่มสร้งสอนลูกผู้เป็นลูกเป็นครั้งสุดท้ายผู้เป็นพ่อเว้ากับลูกสายของตนว่าลูกเอ๋ยเมื่อลูกไปยู่กับเพื่อนแล้วพ่อก็ขอให้ลูก จงประพฤติตุนเป็นคนดีเป็นคนบ้อขี้ดือจังไห้เป็นคนซื่อสัตย์มีมาน่าอดทนและเป็นลูกที่น่าฮักน่าเอ็นดูของทุกๆคนนะ้ <c oughs> เมื่อเท้าน้อยได้ยินพ่อสร้าง่อนแนวนั้นเราก็ได้ตอบกับพ่อไปว่าโดยลูกจะปฏิบัติตามคำสร้าง่อนของ พอกับแม่นะพอเมื่อหุ้งเสามือไม่หมาพอแลงแม่ก็ได้พากันไปทรงเ้าวน้อยที่เหงอสเผาวันเวลาผ่านไปพ้นไป,นไปเมื่อนายสเผาได้้าวน้อยมาอยู่เป็นลูกเลี้ยงแล้วเราก็มีความหักความสงสารและทนุทนอม เลี้ยงดูด้วยความเอาใจใส่เป็นอย่างดีจนเท้าน้อยได้เติบใหญ่ขึ้นมานายสเผาก็ได้าาก่ได,ได้ให้ฮอดวิสาการค้าขายการเดินเหือและอื่นๆให้กับเท้าน้อยผู้เป็นลูกเลี้ยงได้เหยนหูจนมีความสํำนานอยู่มามือหนึ่ง ในคณะที่เหงือสะเพาของพวกเขากำลังแล่นยู่กางแม่น้ำนั้นเพื่อมุ่งหน้าที่จะเข้าไปค้าขายสินค้าอยู่ที่ฟังตาเปนตกนั้นก็ได้มีกุ้มโจนพวกหนึ่งที่ลีโตยู่นำเหือสินค้าภายในเหือนั้นพวกมันได้พร้อมกัน ออกหมาเอาทรัพย์สินและวังฮีจะาฆ่านายสเผาให้ต,ตายแต้หาเฮา้นยลูกเลี้ยงของนายสเผาได้ต่อสู้กับพวกโจรและนายฮิสุดก็ได้ฆ่ากลุ้มพวกโจรน,นั้นตายจนหมดจึงฮิดให้หนายสเผาและทุกๆคนที่อยู่ในเหงาปลอดภัย เมื่อนายสะเผาได้เห็นว่าเท้าน้อยผู้ที่เป็นลูกเลี้ยงของตนนั้นมีความเฉลียวฉลาดเก่งกาสามารถและในและนายภายภาคหน้าก็จะได้พึ่งพาอาศัยดังนั้นนายสะเผาจึงได้ยกลูกสาวของตนให้แต่งดองกับเท้าน้อยพวกเข้าหังสองคน้นได้ช่วยกันทำอาหารกินจนห้างมี ยูดีกินดีและมีเหือสะเผาเพิ่มขึ้นอีกลายลํายูต่อมาบดนห้าวน้อยและเมียก็ได้นำเอาเหือสินค้ากลับมาขายยูที่มู่บานแขมแม่น้ำของนี่อีกเมื่อส่องเท้าผู้เปลี่ยนท่อแม่คงข้าวน้อยได้ข้าวดังนั้นก็รู้สึกดีใจหลาย ส่องเท้าพวเมียได้พากันยืนหลอท่ายู่ท่าเหือพร้อมด้วยข้องตอน้นยางหลงหลายมีทางมักกล้วยสุกอ้อยมันเผาและอื่นๆอ,อ,อีกยางหลวงหลายพอเมื่อเหือสะเผาเข้ามาโจดเทียบท่าส่องเท้าพวเมียยก็พากันแล่นเข้าไปหาคนทับไซ ที่ยู่ภายในเหือแล้วบอกกับหักเขาว่าโอ้ยพวกเขายากเห็นนะลูกคองหวกเขาเหลือกเกินซึ่งว่าลูกใส่ยลองพัวเขานั้นแม่น,นายสะเผาที่ควบคุมเหือสินค้าลำนี้เมื่อคนทับไซได้ยินดังนั้นจึงได้นำไปบอกให้หนายสะเผาได้ทับหู เฮาน้อยผู้เป็นนายสเภาคนไม่โฮสึกอับอายบอตองการให้เมียและลูกน้องโฮว่าตนเองมีพ่อแม่ยากจนจึงได้บอกให้ลูกน้องของตอนไปว่าค่อยบอมีพ่อแม่ที่ทุกข์ยากน้่งเครื่องสุกปกและเม่นซาบแนวนี้จงไปไล่พวกมันให้ไปสา เมื่อส่องเท้าพวเมียหูเรื่องพอมหังคึกไล่หนีก็หูสึกซุกเศร้าเสียใจและก่อนที่จะจากไปส่องเท้าพวเมียก็ได้ฝากมักกวยซุกอ้อยมันเผาและของตอนต่างๆที่ถือมานั้นให้ลูกสายออกไปไว้กินในเวลาเดินทางเท้าน้อยหูปเป็นนายสะเผาคนไม่ โมไดสนใจของฟากเลห่านั้นกับห้องบอกให้ลูกน้องเอาเหงือออกกับขืนเหมือทันทีในขณะที่เหงอคของเทาน้อยกำลังเล่นยูกลางแม่น้ำนั้นห้องฟ้าก็ปดปุ้งแจ้มใสแต่ก็โบโพโพพิบตาทองฟ้าก็บังเกิดมืดมน ไปด้วยเมฆฝนพายุลมแห้งขึ้นลมก็ปว่วนเปและพัดทั้งไสเขาเหือย่างแหงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดเหือสะเพา,าหล่านั้นก็ได้เตกกระจัดก,กระจายออกไปเป็นเสียงเสียงเท่า้อยานสะเพาขนไม่พอมด้วยเมียและลูกน้องต้องลอยกระซัดกระสาย ไปตามคืนฝงกลางแม่น้ำเมื่อ่องเท้าวัวเมียได้เห็นเหตุการณ์อันชยองขวัญก็เกิดความวิตกกังวลเป็นห่วงลูกของตนพอเข้าหังสองได้พากันฟาแลนไปขอความช่วยเหลือจากสาวบ้านเพื่อนำเหือออกไปช่วยก็อบกู้เอาสาวเหือ ที่ผวมกำลังจะจมนำตายยู่กลางแม่น้ำของจนในที่สุดทุกลูกคนก็ปลอดไัยย้อนความหักของพ่อแม่ที่มีต้อลูกและความช่วยเลือจากสาวบ้านเฮาหน้อยฮุบเป็นลูกสายคองทองเท่าพัวเมียจึงในหมานั่งคิดวันคืนความหลังคั้งกรและหูสึกสซ้ำนึกพิษ ที่ตนเองเป็นลูกเหนรคละขุณฟ้าจึงได้ลงโทษแบบนี้